โอ๊ย เฮ็ดศัลยกรรมน่ะบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดเกาหลีดอกมันไกลโพด เก็บเงินเก็บคำกว่าสิได้เฮ็ดน่ะ ห่าที่เราไปเฮ็ดน่ะห่าเดี๋ยวมีปัญหาก็ต้องยากนำแก้อีก สัวเฮ็ดอยู่ใกล้บ้านเราดีกว่าบ่ ว่าแล้วก็ไป
คันจมูกก็ต้องเป็นหมอหมู่เลยจ้า ขนาดหมู่อยู่กรุงเทพก็ยังต้องบินมาเฮ็ดที่ขอนแก่นกับหมอหมู่ ถือเป็นอีกหนึ่งคลินิกของดีของเมืองขอนแก่นเลยจ้า
ตอนนี้ก็ทรงจมูกก็เริ่มเข้าที่แล้วค่ะ ในตลอดระยะเวลาการดูแลก็เข้ามาพบกับคุณหมอแล้วก็ปรึกษาอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนค่อนข้าง panic ย้านสิมีปัญหาขึ้นอีกนะคะ ก็ดีใจค่ะที่มีคุณหมอหมู่ที่อยู่ใกล้บ้าน รู้สึกสบายใจแล้วก็อุ่นใจมากๆเลยค่ะ ได้ทรงที่ต้องการเลยค่ะ พอใจกว่าที่คิด เพราะว่าคุณหมอหมู่เอาใจใส่ทุกขั้นตอน คืออธิบายชัดเจน เนื้อจมูกแบบเฮาสามารถเฮ็ดแบบใดที่ปลอดภัย และก็เหมาะสมกับเฮาที่สุด ถือว่าดีมากค่ะ ที่คุณหมอหมู่อยู่ขอนแก่น มีคุณหมอหมู่ดูแลอยู่ใกล้ๆก็อุ่นใจละค่ะ